เรื่อง เพราะเก็บรักษาไม้เท้าจึงพ้นจากนรกภูมิ นานมาแล้วมีชายคนหนึ่ง นามว่า หลิวซื่อหลาง วันหนึ่งเขาได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้าน แต่ระหว่างทางบนถนน เผอิญได้เห็นไม้เท้าอันหนึ่ง ตกอยู่ ที่ด้ามไม้เท้าแกะสลักเป็นรูปพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งไว้ แต่เขาไม่รู้ว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้คือใคร ด้วยความเห็นว่าพระโพธิสัตว์ไม่ควรจะอยู่กับพื้น เขาจึงนำไม้เท้านี้กลับไปที่บ้านและเสียบไว้กับฝาผนัง แรกๆ เขาก็มักจะยกมือไหว้พระโพธิสัตว์ที่ด้ามไม้เท้า โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านคือใคร แต่ด้วยหน้าที่การงาน ไม่นานเขาก็ลืมไม้เท้านี้ไปเลย หลายปีต่อมา เขาเกิดไม่สบายและเสียชีวิตลง ปรากฏว่าหน้าอกเขายังอุ่นๆอยู่ คนในครอบครัวจึงยังไม่รีบฝังศพ เวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งวันสองคืน เขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา จากนั้นก็ร้องไห้น้ำตานองหน้า และก้มลงกราบพื้นด้วยความสำนึกผิด จากนั้นก็กล่าวตำหนิตัวเองไม่หยุด จนคนในครอบครัวเห็นก็รู้สึกประหลาดใจ จึงได้ถามว่า เหตุใดจึงทำเช่นนี้ เขาจึงเล่าให้ฟังว่า พอเขาตายแล้ว ได้ถูกยมทูตสองตนขนาบหน้าหลังพาเขาไปอยู่ต่อหน้าท่านพญายมราช ขณะนั้นได้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้น พอท่านพญายมราชเห็นพระสงฆ์รูปนี้ ก็รีบลงมาจากบัลลังก์และแสดงความเคารพ ท่านพญายมราชได้ถามพระภิกษุสงฆ์ว่า เป็นเพราะเหตุใดวันนี้ท่านจึงมาถึงที่นี่ได้ พระภิกษุสงฆ์ได้ตอบว่า เป็นเพราะหลิวซื่อหลาง ชายผู้นี้ได้เคยสักการะเรา วันนี้เราจึงต้องมาช่วยเขากลับไป ท่านพญายมราชรู้สึกหนักใจจึงพูดว่า แต่กรรมของเขาได้กำหนดชี้ขาดไปแล้ว จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร พระภิกษุสงฆ์จึงตอบกับท่านพญายมราชว่า ตอนที่เราอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าได้กำชับสั่งเสีย ให้เราสามารถช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่มีกรรมชี้ขาดแล้ว ดังนั้นเหตุใดจะละเว้นหลิวซื่อหลางสักคนไม่ได้ ท่านพญายมราชเมื่อได้ยินดังนั้นจึงตอบว่า ปณิธานของพระองค์นั้นเป็นเลิศ ยืนหยัดมั่นคงไม่สั่นคลอน ดุจดังเขาวัชระ ขอพระองค์ทำตามพระประสงค์ของพระองค์เถิด กระผมจะปล่อยตัวหลิวซื่อหลางกลับโลกมนุษย์ พระภิกษุสงฆ์ได้ยินเช่นนั้นก็ปิติยินดีเป็นอย่างมาก จากนั้นท่านก็พาหลิวซื่อหลางกลับมายังโลกมนุษย์ ขณะที่หลิวกำลังกล่าวลาพระภิกษุนั้น เขาก็เกิดความรู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ท่านมาช่วยเหลือ จึงได้ถามถึงนามของท่าน พระภิกษุตอบกลับมาว่า เราคือพระโพธิสัตว์กษิติครรภ์ เป็นเพราะเมื่อก่อนนี้เจ้าได้เคยเห็นไม้เท้าที่แกะสลักรูปของเราตกอยู่กับพื้น แล้วได้เก็บมันขึ้นมา จากนั้นเจ้าก็นำกลับไปที่บ้าน และสักการะอยู่ในระยะหนึ่ง นี่เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราไปช่วยเจ้าในนรกภูมิ สิ้นเสียงพระโพธิสัตว์เขาก็ฟื้นคืนชีพ ด้วยเหตุนี้เมื่อหลิวซื่อหลางฟื้นคืนชีพ เขาจึงร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยบูชารูปปฏิมาของพระกษิติครรภ์จริงๆจังๆเลย จึงรู้สึกละอายใจอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมาเขาก็นำไม้เท้ามาแต่งทำสีใหม่ โดยบรรจงวาดแต่งเติมสีสันให้งดงามมากขึ้น และได้สักการะบูชาอยู่เป็นนิจ ภายหลังเขาก็ทำบ้านให้เป็นวัดชื่อ ตี้จ้างเวียน เพื่อระลึกถึงบารมีของพระโพธิสัตว์ที่ทรงช่วยเหลือให้เขาได้รอดพ้นจากนรกภูมิ ธรรมนิยายมหายานโดยอี้จูหลิน ขอบคุณข้อมูลจากคนธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง เพราะยกพระองค์ขึ้นจากพื้นดิน พระองค์จึงยกขึ้นจากนรกภูมิ เหตุปัจจัยแม้เพียงเล็กน้อย พระโพธิสัตว์ทรงมองเห็น สักการะแม้เพียงหนึ่งครั้ง ย่อมสร้างกุศลมหาศาล
地藏菩萨.